บันทึกรายการค้านะคะ วันที่ เก้า มกราซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัทโจตันจำกัด ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะคะ เลขที่ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง สั่งซื้อสีน้ำพลาสติก แปด ถังนะคะ ถังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เริ่มด้วยการเข้าโปรแกรมนะคะ แล้วเราก็ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า ไปที่ Workflow ค่ะ แล้วไปที่ Invoice สินค้านะคะ เพราะว่าเราซื้อเชื่อ แล้วก็เลือก หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อค่ะ เลขที่เอกสารนะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเค เออ มันจะมีรายการยอดยกมานะคะ ที่ยังค้างอยู่ เราก็จะกดเพิ่มค่ะ เลขที่นะคะ เราจะรันอัตโนมัติ ส่วนเลขที่อ้างอิงนะคะ คือ เจ็ดสองสอง วันที่นะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รหัส เออ มาที่ผู้ขายนะคะ คือบริษัท ใส่จุดแล้วกด enter ที่ผู้ขายรหัสนะคะ คือบริษัท เอ่อ วันที่ เก้า คือบริษัทโจตันค่ะ เอส ศูนย์สาม นะคะ กดเลือกค่ะ ยอดนี้เป็นศูนย์นะคะ กดโอเค ใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษี กด yes ค่ะ เออ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะช่องตัว T ค่ะ ใส่หนึ่งค่ะ ที่สินค้านะคะ เราใส่จุดกด enter ค่ะ คือสีน้ำพลาสติกนะคะ กดเลือกค่ะ จำนวน แปด ถัง ใส่จำนวนใส่กด แปด นะคะ แล้วกด enter ค่ะ แล้วก็ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ นี้เราก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ หรือ เอฟ สิบ ก็ได้นะคะ กรุณารอสักครู่ จะขึ้นการบันทึกบัญชีนะคะ ซื้อเชื่อเดบิต หนึ่งพันสอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ภาษีซื้อเดบิต แปดร้อยสี่สิบ เครดิตเจ้าหนี้การค้า หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท กดบันทึกค่ะ เอ่อ จะโปรแกรมจะถามว่าทำพิมพ์ไหมนะคะ ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กด Escape ออกเลยค่ะ เออ เมื่อกลับมาหน้านี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็น สอง รายการนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ